สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะที่กำลังฟัง ไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของผมนะครับในเช้าวันที่3 ธันวาคม 2565 นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเห็นสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ของประเทศไทยไหมครับ ว่าสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน หลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ย พี่น้องประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ยากจนขึ้นนะครับ มีพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่า 100,000 ต่อปีเนี่ยมีกว่า 24 ล้านคนด้วยกันในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งหมด 66 ล้านคนด้วยกัน ระบบโครงสร้างของประเทศไทยโดยเฉพาะระบบโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ย มันมีปัญหาค่อนข้างมากและตอนนี้ ฝีมันใกล้จะแตกแล้วครับพี่น้อง ฝีมันใกล้จะแตกเพราะว่า ลำพังนะครับ ระบบที่เราหมุนเวียนกันอยู่ในปัจจุบันนี้ มันมี แบ่งเป็นชั้นๆนะครับ ระบบ ที่ควบคุมกลไกทางเศรษฐกิจของบ้านเมืองเราคือระบบขุนศึก นะครับ ระบบศักดินาระบบขุนศึก นะครับ คือหมายความว่าศักดินาคือขุนนางเก่าข้าราชการเก่า กับขุนศึก แล้วก็ พ่อค้านะครับ พ่อค้าหรือเรียกว่าเจ้าสัวนะครับ มันผูกขาดระบบเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมดนะฮะทุกอย่างนะฮะ ตั้งแต่เรา ลืมตามาเนี่ย เราใช้ ทุกอย่างที่เป็นของเจ้าสัวทั้งหมดด้วยกันนะครับ แล้วก็ระบบ ขุนศึกนะครับ ระบบ เศรษฐกิจ ระบบเจ้าสัวเนี่ยมันครอบงำไปถึงครอบงำในพรรคการเมืองในหลายๆพรรคด้วยกันที่มีศักยภาพในการซื้อเสียงพี่น้องประชาชน ระบบนี้ไม่ใช่ระบบที่ดีฮะเพราะว่า คนที่ออกนโยบายให้กับพรรคการเมืองก็คือ เจ้าสัว แล้วคนที่ปฏิบัติ มันมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่เป็นพ่อค้า นักธุรกิจกับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นขุนศึก ทำตามนโยบายเจ้าสัว แต่ตอนนี้มันจะพังแล้วครับทั้งระบบมันจะพังเพราะว่าเจ้าสัวเนี่ยอยู่ได้ เพราะ คนลากหญ้า นะครับ เจ้าสัวค้าข้าว ก็อยู่ได้เพราะชาวนา เจ้าสัวค้าปุ๋ยก็อยู่ได้เพราะชาวนา หรือเกษตรกรรมพืชไร่พืชสวนทั่วไปนะฮะ เจ้าสัวค้าปลีกก็อยู่ได้เพราะ พี่น้องประชาชนที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตุ๊กคนหาเช้ากินค่ำ ที่ต้องจับจ่ายใช้สอย ในการซื้อมาม่า ซื้อข้าวปลาอาหารที่มันเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานทั้งหมด ซึ่งระบบนี้มันเป็นระบบที่ คนจนคนหาเช้ากินค่ำ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าสัว กับ ขุนศึกที่เข้ามามีอำนาจ แล้วมาเอาอำนาจเนี่ยของพี่น้องประชาชนไปใช้ หลากหลายรูปแบบด้วยกัน นะครับระบบนี้มันเป็นระบบที่ไปต่อไปไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับมันไปต่อไปไม่ได้นะฮะ เราต้องเซตระบบเศรษฐกิจใหม่ นะฮะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซตระบบเศรษฐกิจใหม่มันก็คือการช่วงชิงอำนาจรัฐ การจะช่วงชิงอำนาจรัฐเราต้องมีพรรคการเมืองนะครับ พรรคการเมืองเนี่ยจะเป็นพรรคของเจ้าสัวไม่ได้ จะเป็นพรรคของขุนศึกร่วมกับเจ้าสัวก็ไม่ได้ เพราะนโยบายต่างๆมันจะไม่ออกนโยบายที่มาเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนหรือเรียกว่ามวลชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับ มวลชนที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยอย่างเช่นเกษตรกร ผมถามว่ามันจะออกนโยบาย ที่จะเปิดเสรีปุ๋ยให้ไหม ที่ทำให้ปุ๋ยมันถูกอ่ะมันไม่มีทาง เพราะมันหากินกับ พี่น้องเกษตรกร ที่เอาหลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน มาตลอดนะครับหนี้สิน ระบบธนาคารระบบทุกๆอย่างเนี่ย เจ้าสัวก็ครองพื้นที่ในการกู้เงินเกือบหมดทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นระบบประเทศไทยมันไม่เหมาะ กับคนในชาติที่เป็นคนส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ คือคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆควบคุมระบบเศรษฐกิจทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมต้องการให้ มวลชนหรือเรียกว่าประชาชนเนี่ย เข้ามา ออกนโยบาย มาควบคุมพรรคการเมือง ที่เป็นของประชาชน เป็นของมวลชนเนี่ยเอาง่ายๆเป็นพรรคของมวลชน ทำนโยบายทุกอย่างเพื่อมวลชน ขจัดระบบขุนศึกนายทุนออกให้หมดตรงจุดนี้มันถึงจะทำให้เกิดความประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น พรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ย พร้อมที่จะประกาศหาแนวร่วมเพิ่มเติม ในทุกระดับจังหวัด ระดับอำเภอระดับตำบลระดับหมู่บ้าน นะครับ ใครก็ตามนะฮะที่คิดว่าเราต้องการเป็นเจ้าของพรรคการเมือง เจ้าของอำนาจอธิปไตยเพื่อกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของทุกคนเนี่ย ก็ให้มาร่วมมือกันนะฮะ สมัครเนี่ยทาง ID Line เนี่ย ID Line เนี่ยก็ AJTAE 007นะครับ ID Line ผมก็ได้เดี๋ยวผมก็จะให้แอดมินไปช่วยดำเนินการนะฮะช่วยดำเนินการนะครับ เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการระดับหมู่บ้าน ระดับตำบล ระดับอำเภอระดับจังหวัดเขาเรียกว่าคณะกรรมการกลาง แล้วก็มีคณะกรรมการพรรคเนี่ยมาช่วยกำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจ นะฮะเกษตรกรรมหรือเกษตรอุตสาหกรรม นโยบายด้านแรงงาน นโยบายต่างๆซึ่งจะทำให้ ชีวิตของพี่น้องประชาชนยกระดับขึ้น ไม่ใช่เป็นแบบ พีระมิดคว่ำแบบนี้นะฮะพีระมิดคว่ำแบบนี้นะฮะ มีคนจนส่วนใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูคนส่วนน้อยก็คือเจ้าสัวนะครับ ตอนนี้เจ้าสัวมันกำลังจะตายแล้วไงฮะมันถึงออกมาโวยวายนะฮะ เพราะมันขายที่ดินให้ต่างประเทศไม่ได้ เพราะผมขวางอยู่ แล้วผมก็จะขวางถึงที่สุดไม่ให้มันขายที่ดินได้ให้ที่ดินที่มันครองไว้ประมาณเป็นล้านไร่เนี่ยติดมือ นะฮะติดมือแล้วขายให้ใครไม่ได้ แล้วสุดท้ายแม่งก็เจ๊งนะครับ แม่งก็เจ๊งมันทำระบบประเทศพังนะฮะแบบนี้ มันทำระบบประเทศพังนะครับ แล้วช่วงเย็นนี้ ผมจะไปปราศัยที่เวที ที่เชียงใหม่นะฮะกับพี่น้อง เพื่อนทหารหาญที่เป็นทหารผ่านศึกนะครับที่เคยปกป้องอธิปไตยให้กับ ประชาชนไทยให้มีผืนแผ่นดินอยู่ นะฮะจนถึงทุกวันนี้นะครับ มีมวลชนอยู่ประมาณ5 ถึง 1,000 500 ถึง 1,000 คนด้วยกัน ผมจะไปปราศัย แล้วก็จะเริ่มปักหมุดนะฮะ เริ่มสตาร์ท เพื่อขยายฐานพรรคให้เป็นพรรคของมวลชนเพื่อประชาชน ของทุกคน นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุดมการณ์ผมมุ่งมั่น ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวรอฟังตอนช่วงเย็นนะฮะว่า ต้องขยายแนวร่วมสร้างอุดมการณ์ ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลผมเชื่อว่า ตรงจุดนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเพื่อคนไทยทุกคนโดยแท้จริงขอบคุณครับ